สวัสดีครับผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับมาพบกับท่านเป็นประจำนะครับอยู่ในช่วงแนะนำทำอย่างไรถึงจะควบคุมการสวิง driver ให้ได้ผลอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับการใช้ driver อีกประการหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ท่านจะต้องหมุนขึ้นนะครับ คือกีฬากอล์ฟเนี่ย ทุกช็อตท่านต้องหมุนหมดนะครับท่านอย่าใช้มือยกไม้ขึ้นนะครับอย่าใช้มือยกไม้ท่านจะต้องมีการหมุนขึ้นนะครับหมุนนะครับแล้วหมุนสำหรับ driver ก็คือท่านจะต้อง ให้มันเลียบพื้นแล้วก็ไปยาวๆนะครับ เลียบพื้นคือยังไงครับเลียบพื้นเห็นไหมฮะเลียบพื้นออกไปนะครับ มันจะทำให้ ท่านเนี่ยไม่มีการยกขึ้นนะครับ การยกด้วยมือหรือแขนมันจะทำให้ท่านทุบลงมาจากข้างบน นะครับท่านต้องหมุนขึ้นแล้วให้มัน low and slow นะครับในตำราเขาบอก low and slow ก็คือ ไป เลียพื้นนะฮะ low ก็คือเลียพื้น slow ก็คืออย่าเร็วนะครับโดยการหมุนเป็น one piece เห็นไหมครับหมุนขึ้นไปอย่างนี้นะครับหมุน อย่างเงี้ยมันจะทำให้ท่านมีจังหวะในการลงที่ดีขึ้น นะครับหมุนโดยมี ขาขวาเป็นตัวยันรับ ขาขวานะครับเห็นไหมครับ เข่าขวาเวลาท่านยืนจดเนี่ยท่านจะต้องงอเข่าถูกไหมครับ ยืนจดงอเข่า ถูกไหมฮะเวลาขึ้นเนี่ยท่านจะต้องให้เข่าขวาเนี่ยงออยู่อย่างไรงออยู่อย่างนั้นนะครับอย่ายืด แบบนี้นะครับอย่าเซ เซนี่เป็นการยกขึ้นมันถึงทำให้เซ นะครับท่านจะต้องหมุนเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแกนเห็นไหมครับเวลาขึ้นเนี่ยขา ขวาซึ่งมีเข่าขวางออยู่เงี้ยมันจะเป็นตัวยันรับเป็นแกนไว้นะครับสำคัญนะครับ ขึ้น low and slow เห็นไหมครับยันไว้นะครับ หมุนหลังหาเป้านะครับหรือหมุนไหล่นะครับ เห็นไหมครับลักษณะนี้ มันจะทำให้ วงท่านกว้างขึ้นแล้วกว้างเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะไกลเมื่อนั้นเขาบอกวงสวิงกอล์ฟท่านจะต้องให้กว้างเข้าไว้ ให้มือเนี่ยมันอยู่ห่างจากลำตัวให้มากที่สุด เห็นไหมครับ มือเนี่ยต้องอยู่ห่างจากลำตัวไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะครับอย่างนี้ยกอยู่ห่างจากลำตัวให้มากๆนะครับแบบนี้ลักษณะ ถูกไหมครับอย่างนี้มันจะทำให้ ทิศทาง ดีด้วยแล้วได้ระยะมากขึ้นด้วย หมุนนะครับอย่าลืมการหมุนคือการสวิงกอล์ฟที่ถูกต้อง ฝึกไว้นะครับ รับรองท่านทำได้แน่นอนแต่ต้องใช้เวลา นะครับตั้งใจรับรองผมว่าท่านทำได้แน่นอน
เล่นกอล์ฟง่ายๆ สไตล์เผ่าสิงห์ดีวีดีสอนกอล์ฟชุดใหญ่ 10 แผ่น โดยโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุข สมบูรณ์แบบทุกช็อตทุกวงสวิง ความยาวกว่า 80 นาทีทุกแผ่น ดูแล้วนำไปฝึกซ้อม สกอร์ลดความมั่นใจจะเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอน ด่วนของมีจำนวนจำกัดโทร 0818481211 มีดีวีดีกอล์ฟชุดนี้เหมือนมีโปรเผ่าสิงห์อยู่ข้างกาย